สวัสดีค่ะ พบกับพี่ใหม่จากช่อง Have Funny นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาบอกวิธีรับของสองชิ้นนะคะ จาก map อาร์ บี Battle นั่นเองนะคะ ก็เมื่อเราเข้ามานะคะ ให้เราไปตรงที่โหวตนั่นเองนะคะ ที่มีป้ายเยอะๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปที่แท่นเลย จากนั้นก็กด E นะคะ และนี่นะคะก็คือตารางที่เขาแข่งขันกันนะคะ แล้วก็ผู้ชนะก็คือแดงเกิลนั่นเองนะคะ นี่คนนี้นะคะ ซึ่งพี่ไม่ได้โหวตนะคะ แล้วพี่ก็เพิ่งจะรู้จักด้วย เพราะว่าก่อนหน้านี้นะพี่ไม่ได้เล่นแบบนี้เลยนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าคนนี้เขาเก่งอยู่นะคะ เคยเป็นแชมป์หรือเปล่านะ ก็วิธีที่จะได้รับของไอเทมสองอย่างนะคะ นั่นก็คือเราจะต้องโหวตผู้ชนะในเกมนี้ทั้งหมดเลยนะคะ อย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งของพี่ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอดีเลยนะคะ คนที่พี่ทายถูกก็คือปุ่มสีเขียวแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเราจะต้องทายแชมเปี้ยนของครั้งนี้ก็คือแดงเกอร์นั่นเอง ซึ่งพี่ไม่ได้ทายไว้นะ เท่ากับว่าพี่จะได้ของชิ้นเดียวนะคะ แล้วก็กดลงไปดูที่แคตตาล็อกของเราเลยนะคะอ่าของที่เราจะได้นะคะนั่นคือสร้อยคอ อาร์ บี บี นั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้เราจะต้องทายถูก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากทั้งหมดนะ เราถึงจะเคลมได้นะคะ ถ้าทายถูกก็จะมีปุ่มเคลมแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะไม่ได้นะ อันนี้พี่ได้แล้วหนึ่งอันนะคะ ส่วนอีกอันหนึ่งคะก็คือแชมเปี้ยนนั่นเองนะคะ จะต้องทายผู้ชนะนั่นเองนะคะ ของทัวร์นาเมนต์อันนี้ซึ่งพี่ทายผิดนะคะ ถ้าใครทายถูกนะคะ น้องก็จะมีปุ่มเคลมแบบเมื่อกี้เลย แล้วก็จะสามารถรับได้นะคะ ง่ายมากเลยนะคะ แต่ว่าต้องเดาถูกนั่นเองนะคะ และนี่นะคะก็คือสร้อยคอที่พี่ได้นะคะ นี่แบบนี้เลย และนี่ก็คือสร้อยคอ อาร์ บี บี นะคะ ซึ่งเป็นสร้อยคอเออเส้นใหญ่มากๆ ไม่ใช่เส้นดิต้องบอกว่าแคตตาล็อกงานใหญ่มากๆเลยนะคะ ก็ได้อันเดียวเองนะคะ เพราะทายผิดนะคะ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ว่าใครทายถูกบ้างนะคะ แล้วใครทายไม่ได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ้างนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า